ซกเล็กจ้า ผีปอบลงคือเก่า <laughs> กินเป็นแต่แนวดิบๆแนวนี้ล่ะดิบๆคาวๆเนาะ บ่เฮ็ดเองก็บ่กินเด้จ้า เฮ็ดเองมันคักมันแซ่บ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพบกันแล้วแพรวาพาแซ่บจ้านะทุกคนใส่แบบว่าเรากินเข้าไปแล้ว แก้คาวเนาะ ก็เดี๋ยวเราก็นี่นะคะที่เราหั่นเตรียมไว้นะทุกคนมีตอนพิเศษด้วยนะ <laughs> ตับจ้า เอาลงไป เอาลงไปแล้วก็ เดี๋ยวนะคะ พริกป่นลงไป เมื่อกี้ไฟช็อตข้างหลังเหม็น โอ้แม่เจ้าเปิดได้ไหมคะ ก็ข้าวคั่วแล้วทุกคน หอมๆเลยดู ก็ เนี่ยค่ะประมาณนี้เนาะ เกลือ ใส่ให้เนื้อมันแน่นหน่อยนะจ๊ะที่จริงก็โอเค น้ำปลา ที่จริงก็เนาะเป็นซกเล็กแต่ว่าเราจะให้ออกขมหน่อยเนาะใส่ดีหน่อยเนาะทุกคน อย่างนี้ละกัน <laughs> เอาตามที่ชอบนะคะออกหน่อยๆเนาะหน่อยๆเราก็จะกุละกุละกุละ ทุกคนเนี่ยค่ะ หอมข้าวคั่วมากเลยทุกคน หอมหอมหอมค่ะ หอมมาก โอ้ยชิมเลยได้ไหมเนี่ยยังไม่ใส่เลือดเลยนะ ตัดเลยนะ วันนี้เราจะเป็นนี้เลย ป้าติน้ำลายแตก แล้วก็นี่เลยจ้า ลงไปเลยเนาะเนี่ยเราชอบแบบว่าเครื่องเยอะๆเนาะ แพรจะชอบเครื่องเยอะๆทุกคนอ้าวแม่เจ้า มาทุกคนอุ้ยเราก็ไปเตรียมถาดเตรียมอะไรมาแล้วเนาะแล้วทีนี้ก็ บนเดี๋ยวนะคะ ว้าว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะวันนี้ก็เนาะโห พอเห็นแล้วก็น้ำลายแตกนะเป็นคนที่กินของดิบอยู่แล้ว แต่ว่าจะกลัวเลือดนิดนึง ขนาดกลัวเนี่ย ทุกคนมาค่ะ เขาบอกว่า ผู้ใหญ่เขาบอกว่าถ้ากินของพวกนี้ก็จะมีแบบว่าอันนี้หน่อยนึงเนาะทำให้เห็นให้กินข้าวแซ่บเพิ่นว่า เฮาก็ลองเบิ่งเนาะลองเบิ่งจักหน่อย โอ้โหแม่เจ้า นี่คือสินอกอยู่ค่าอันนี้หรือบ่ <laughs> นี่นะคะ พวกอะไรต่างๆนี่ก็สามารถหยิบได้เลย <laughs> แถวๆนี้แหละ อันนี้เขาเรียกว่าอันซกเล็กเด้อจ้าเด้อเพราะว่าหั่นเป็นชิ้นเนาะหั่นเป็นชิ้นเนาะคันลาบเลือดนี่ก็สิอันสับๆให้มันละเอียดหน่อยนึงเนาะอันนี้เขาก็มีตอนพิเศษเนี่ยเนาะของมักของมักตับจ้ะ มาค่ะ ฮ้อนท้องวุดๆข้าวเหนียวข้าวเหนียวบ่หลาย <laughs> ส่ำนี้ก็บ่หมดดอกเนาะ มาจ้าทุกคนแซ่บๆนำกันเด้อจ้าเด้อ พี่น้องทั้งบ้านเด้อ แพรวาจะพาแซ่บจ้าเป็นผีปอบคือเก่านั่นล่ะเนาะ ของมันมา <laughs> อุ้ยหิวข้าว ผักเขาก็หลายอยู่เด้อ โดนแห้งบ่ได้เดี๋ยวนี้กระเด็นเลยเด้ กระเทียม บ่มีกระเทียมหน่อยจ้ะก็เลยเอาอันนี้ซอยใส่กระเทียมโคนกระเทียมใหญ่ ลูกโดดก็มีด้วยจ้ะมักเผ็ดก็หยิบลูกโดดเนาะ ยั่วๆจ้า สลัดคอส บ้านเฮา บ้านเฮานี่เอิ้นผักติ๋วเนาะผักติ๋วเด้ มันจะออกส้มๆหน่อยๆนะ ทุกคน แต่ลาบนี่อร่อยมากเลยนะไม่มีกลิ่นคาวหรืออะไรเลยนะทุกคน แซ่บอีหลี บ่ได้ตัว ทุกคน ตอนพิเศษ ตับ ตับตอนใหญ่ๆเนาะ พริกลูกโดด กระเทียม อร่อย ข้าวเหนียวนี่ซื้อมันได้เนี่ย บ่ได้นึ่งมื้อนี่ ข้าวสวยเหลือในหม้อก็เลยไม่ได้นึ่งจ้ะ ตอนนี้บ่ายโมงนะจ๊ะแต่ว่าเป็นข้าวเช้าเด้อ อันเก็บทองไว้กิน ซกเล็กนะ ทุกคน ตับ แซ่บ หอมข้าวคั่ว <coughs> ลูกโดด ลูกโดดเผ็ดแห้ง เพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยเด้อ <laughs> เป็นกำลังใจให้หน่อยเนาะ ว่ามีคนติดตามมีคนยังเพิ่มขึ้นมีแห้งยาวๆ มะแขว้ง <laughs> มะเขือบวง ลาวมะแขว้ง ผ้าคีริ้วหั่นไม่ขาดทุกคน มันหอมแม้มันหอมเครื่องปรุงหอมยังไงหอมน้ำปลาหอม ข้าวคั่วเนาะ มะพริกอย่างเงี้ยก็ ใบมะกรูดเนาะที่เราซอยๆเล็กๆใส่นะทุกคน อันนี้ที่อันนี้มันหักเนาะ ที่ดีมันหัก ใส่เข็มกัด <laughs> สิมดปะเนาะอุ้ยเนาะ เดี๋ยวนะทุกคน นี่เลยจ้า แดงๆหุ้นๆ